สวัสดียามเย็นที่กทม นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบรรยากาศที่กรุงเทพบ้างนะครับ ว่า เป็นยังไงถนนหนทางเขา เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลาะดู นะครับ บรรยากาศแถวๆในเมืองว่าการเป็นอยู่นะครับ ในเมืองกับบ้านนอกเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ที่วิเสาไฟฟ้าก็เอียนนะเนาะมันจะหล่นทับคนนะวะนี่ อันนี้ดวงอาทิตย์ตก เหมือนกับดวงอาทิตย์ขึ้นบ้านเราเลยนะครับนี่ แต่ตะวันนี่ตอนนี้ไม่รู้ทิศแล้วครับว่าทิศไหนเนื่องจากว่า เราไม่รู้พื้นที่เนื่องจากว่าเราเพิ่งเคยมา ข้างหน้าก็จะเป็นแสงอาทิตย์ลำไรลำไรนะครับเนี่ย เอ้ยแสงก็เลย ดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า โรงเรียนคลองสะบัดจากนะครับ ชื่อโรงเรียนคลองสะบัดจาก นี่เห็นไหม แต่ว่าเขาไม่บอกเขตว่าเป็นเขตไหน นะครับ สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ โอ้โรงเรียนสะบัดจากจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ แสดงว่าคนแถวนี้ก็ทำจากแล้วก็สะบัดนะครับ เป็นอาชีพสะบัดจากนะครับ ก็น่าอยู่ดีนะครับ เป็นหมวดเป็นหมู่หรือก็ไม่แออัดนะ ในพื้นที่แบบนี้เนื่องจากว่าเขายังมีป่ามีน้ำมี อะไรนะครับ ไม่แออัดมากเท่าไหร่ก็คือ บ้านเมือง อันนี้ก็จะเป็นคลองอะไรไม่รู้ยาวปื๊ดมานู่นนะครับเนี่ย มีถนนน้อยๆด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมเนี่ยป่าธรรมชาติก็มี นะครับ กรุงเทพไม่ใช่ว่ามีแต่ ตึกรามช่องนะครับ บางส่วนบางพื้นที่นี่ก็ยังมี เขาเรียกว่าป่าชุมชนหรือป่าธรรมชาติให้อยู่ นะครับ อันนี้ก็เอาออกจากป่ามาตอนนี้ก็จะเข้าเมือง นะครับแล้วก็ นี่เห็นไหมนี่เซเว่นผุด ทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับนี่ ตรงไหนก็ที่เป็นชุมชน อันนี้ก็จะเป็นไร่นาสวนผสม ก็คือที่นี่มันจะเป็นน้ำซะส่วนใหญ่เสร็จแล้วเขาก็จะถมเอาดินเอามาถมน้ำนะครับ เพื่อให้เป็นที่อยู่ปลูกบ้าน นะครับ ดูบ้านทรงไทยนะครับ หลังนี้สวยมากนะครับดู นะครับ นะก็จะอยู่แบบว่าสลับกันไปแบบว่าป่าด้วยเมืองด้วยนะครับ ปะปนกันไปแต่ว่าที่มีเจ้าของทั้งนั้นนะครับนะ คือถ้า นี่โอ้โหอันนี้สวนขนุนเนี่ย